ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะ นาคก็เอาหวยฮานอยนะคะ ก็คือมาให้ได้ชมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนาม เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ นอยพิเศษก่อนนะคะ นอยพิเศษเมื่อวาน 919 เลขล่าง 61 นะคะ เพื่อนพี่ สูตร 2 ของนาคหลุดนะคะ 6 กับ 9 ก็ชน 1 2 3 6 กับ 9 ชน 3 สูตรมานะคะ ส่วน 1 นะคะ ชน 2 สูตรก็คือมานะคะ เมื่อวานนี้คือ 1 บน 1 ล่างนะคะ แล้วก็ 9 บน 6 ล่างนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่ดูนะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆก็ดูตัวเลขที่ชนเยอะนะคะ แล้วก็เลขที่เด่น 1 2 3 4 6 กับ 9 ชน 4 สูตรนะคะ เพื่อนพี่ 6 กับ 9 ชน 4 สูตรนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ของ VP ใช่ไหมอ๋อ ปกติ อันนี้ของปกติ ปกติเมื่อวานสูตร 2 ของนาคก็หลุดนะคะ สูตร 1 หลุดนะ แล้วก็สูตร 5 สูตร 7 เมื่อวานนี้เดี๋ยวนะคะ 1 2 3 4 เมื่อวานหลุด 4 สูตรเข้า 3 สูตรนะคะ เพื่อนพี่ สูตร 2 ของนาคก็คือหลุดนะคะ หลังจากที่เดินยาวๆนะคะ เพื่อนพี่ อันนี้ก็เดินแบบยาวๆแล้วก็มาหลุดนะ อันนี้ก็เดินแบบยาวๆแล้วก็มาหลุดนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ เลขชนตัวไหนเยอะ เอาตัวนั้นมาเป็นตัวเด่นได้เลยนะคะ เพื่อนพี่ อันนี้ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 1 2 1 2 3 5 ชน 3 สูตรนะคะ 7 1 2 3 4 7 ชน 4 สูตรนะคะ เพื่อนพี่ 6 กับ 9 6 กับ 9 ชนแค่ 2 สูตร 0 0 ชน 2 นะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะ หลักเลขตัวไหนที่ชนเยอะที่สุด เราก็สามารถเอาสูตรนั้นๆนะคะ เป็นตัวเด่นได้เลย อันนี้ของ VIP นะคะ เพื่อนๆพี่ดูได้เลยนะคะ VIP หน้าก็ทำเสร็จแล้ว คือน่าจะทำด้านนอกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาลงนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นคือมันจะช้า แล้วมันก็จะกินเวลานานนะคะ เพื่อนพี่ หน้าก็รวดรัดตัดตอนนะคะ คือตอนนี้ต้องทำอะไรแบบเร็วๆนะคะ ช้าไม่ได้นะคะ เพื่อนๆพี่แล้วก็ยืดเยื้อไม่ได้ <laughs> เราต้องเซฟให้มันย่อส่วนลงมานะคะ นาก็เลยทำจากข้างนอกแล้วก็เอามาลงในช่องประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆพี่ชอบสูตรไหนนะคะ ก็คือจัดไปนะคะ เดี๋ยวนะ1 6กับ9ชน2สูตร0 0ชน2เดี๋ยวนะคะ2มีกี่สูตรเนี่ย1 2 3 2ชน3 4 4ไม่มีตัวชน3 3ก็ไม่มีตัวชนนะคะ เพื่อนพี่ วันนี้เลขก็จะออกกระจายนิดนิดนึง แต่น่าคิดว่าเลขที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันไม่มี คือเลขต่ำมันเยอะมันน่าจะไม่เลขจะไม่สูงนะคะ แต่เพื่อนพี่ดูนะ อันนี้ก็คือ0มา แต่อันนี้คือมันเว้น0แล้ว1งวด แล้วก็อันนี้คือมันเด่น0นะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะเนาะคือทุกอย่างเราก็ว่ากันไปตามสูตร ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพี่แคปเอาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนาคจะเอานอยปกติขึ้นหน้านะคะ เพราะว่า จะมีพี่ท่านหนึ่งขอนาคมาทุกวันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือนอยปกตินะคะ แคปได้เลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ เพื่อนๆพี่ดูตัวเลขที่ชนนะคะ ดูตัวเลขที่ชนแล้วก็สูตรที่เดินดีเนี่ยอย่างสูตร3เนี่ยก็โอเคนะ ยังไม่หลุดเลยนะคะ6กับ9นะงวดนี้ วันนี้ได้6กับ9แล้วก็สูตร4นะคะ ก็ยังเดินแบบสวยงามนะคะ ได้7กับได้9คือมันชน9นะคะ เพื่อนพี่ดูนะ ดูจากสูตรที่เดินนะคะ ดูจากสูตรที่เดินดีนะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะสองสูตรเนี่ยน่าลุ้น3กับ4เนี่ยสูตร3แล้วก็สูตร4นะคะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ นาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นาคด้วยนะคะ นาคก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ เพื่อนพี่ แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็นคลิปพระเครื่องนะคะ แล้วก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ แล้วก็นู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะ ถ้าชอบในสินค้าที่นาคลงก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ